สวัสดีครับผม พบพ้อกันอีกคลิปครับ มื้อนี้จะพาเบิ่ง แตงกวาที่ปลูกไว้ครับ ได้เดือนกว่าๆแล้ว กำลังออกดอก แตงที่เราปลูกนี่บ่ได้ ใช้ฉีดฮอร์โมนกระตุ้นนะครับ ออกดอกแล้วมันจะเป็นจั่งใด พาเบิ่งครับพี่น้อง ดอกช่วงใหม่ๆส่วนมากมันจะออกมามีแต่ดอกตัวผู้ครับ ดอกตัวผู้ แต่พอมาปลายๆมาก็ไม่มีจับ มีจับนี่ครับ จับหน่วยอยู่ เพราะว่าเราบ่ได้ฉีดฮอร์โมนครับ ปลูกตามธรรมชาติ ลองหัดปลูกครับผม ปลูกครั้งแรก ขึ้นมาแรกๆก็ตกใจนะครับ เพราะว่า <laughs> เอ้า มันก็มีแต่ดอกตัวผู้นั่นดอก ว่าเราบ่เคยปลูกนะครับ เราลองปลูกเบิ่ง เรียนรู้ไปเรื่อยๆครับพี่น้อง กำลัง พอหน่วยกลางๆมากำลังว่ากลางต้นมากำลังจับ มีผลออกมานำครับ ก็ดีใจครับผม เป็นความสำเร็จอีกอย่างหนึ่ง ว่าแตงเราเฮ็ดค้างไว้แล้วมันส่วนมากมันก็เราต้องได้ใส่เชือกโยงว่ามันบ่ขึ้นเองตามธรรมชาติ ไอ้ลูก ผลกำลังโตครับ ตัวใดมันจับ กำลังโตกำลังใหญ่ ปลูกบ่หลายครับพี่น้อง ลองปลูกเบิ่งซื่อๆ ปลูกทดลองเบิ่งก่อน เพราะว่าเพิ่งทำ ประมาณสี่แถว สามสี่แถวครับ ออกดอกที่เห็นดอกอยู่นี่ส่วนมากเป็นดอกตัวผู้นะครับพี่น้อง ดอกตัวผู้หลาย ไม่รู้ว่าจะเป็นจั่งใด มันด้านหลังอยู่ทางหลังนี่ก็เป็นตัวไอ้ ถั่วครับ ถั่วนี่ได้เดือนกว่าคือกันปลูกพร้อมกันครับ ถั่วนี่ขึ้นค้างจนสุดแล้ว อันนี้ก็ตกใจกันแต่ว่ากำลังสิออกดอกครับ กำลังสิเห็นดอกให้ ดอกกำลังจ่อขึ้นมาครับ อันนี้ถั่ว ดอกกำลังออกครับ ถั่วก็งามครับ บ่ได้ฉีด หยังเลยครับ ฉีดอาศัยได้สะเดา ผมมัก ใบสะเดามาฉีดกันพวกไอ้เพลี้ยพวกแมลง เพราะว่าบ่ได้ เราบ่ได้ฉีดยาฆ่าหญ้ายาฆ่าแมลงครับ บ่ได้ฉีดเลย ปล่อยไปตามธรรมชาติ มื้อฝนตกเมื่อคืนนี้ครับพี่น้องเลยออกมาเบิ่ง คืนนี้ฝนตกแห้งดังฝนหยุดมาเป็นอาทิตย์พุ่นเด้อครับ ฝนหยุดมา ครับผมคลิปนี้ก็มีแค่นี้ครับบ่ได้พาเลาะย่างเลาะเบิ่งหมดเพราะว่ามัน ที่เห็นเป็นดอกอยู่หั่นก็ส่วนมากมีแต่ดอกตัวผู้พี่น้อง เพราะท่านได้จับหน่วยจับหมาก ย่างบ่ได้ครับมื่น <laughs> ดินมื่น เอาคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ครับผม พบกันใหม่คลิปหน้า เบิ่งมันจะออกหมากออกหน่วยดีบ่ เดี๋ยวผมจะ อ่าอัพลง ให้ชมเรื่อยๆครับ ขอบคุณครับที่รับชม ขอให้ทุกท่านพี่น้องต้องมีแต่ความสุขความเจริญครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรงครับผม ตลอดปีและตลอดไป สวัสดีครับ ขอบคุณครับ